ยาก่อนอาหารหลังอาหาร สิได้ ไม่กินยาพารานะ อืม ก่อนอาหารอันนี้ อันนี้หลังอาหาร รีบกินอันนั้น ก่อนอาหาร อันนี้อะไรแก้อักเสบ อันนี้ลดบวม ฆ่าเชื้อ เอาเข้าใจผิดเหรอ เข้าใจผิดว่าอันนี้เป็นยาฆ่าเชื้อ แต่มันเป็นยาลดบวมอ่ะ ต้องกินอันนี้สิให้หมด อืม เขา สวัสดีค่ะ มามื้อใดก็สิเอาแต่ยามาปั่นพี่น้องกินพี่น้องสิว่าเนาะ <laughs> มามื้อใดก็เอาแต่ยามาปั่นกินแม่ใหญ่อันนี้สิว่า <laughs> ไปหาล้างหน้าแม่ครู อ๋อ หมอว่าไม่ให้ล้างหน้านะคะวันนี้ วันนี้หมอบอกว่าไม่ให้ล้างหน้านะคะ มันจะติดเชื้อ สิเช็ดเอา เพราะว่า เพราะว่าหน้าหมอเพิ่นคลีนให้แล้วเหลือแต่ตา ส่วนคิ้วก็คิ้วทำมาหนึ่งชาติ ทำมา คิ้วไม่ใช่ธรรมชาติเลย ทำมา คิ้วทำมา นะคะ ก็คือว่า อ่า สิว่าจั่งใดล่ะ คิ้วไปสักมา <laughs> คิ้วไปสักมาที่จริงอะ ไม่เขียนก็มีคิ้วอยู่ แต่ว่าเวลาเราทาแป้งใส่แล้วมันสิลบ มันจะเป็น เป็นแนวใดล่ะ เป็นมุมๆหมองๆ <laughs> โอ๊ย สวัสดี สามสิบสอง ท่านนะคะ ยังไม่ได้อาบน้ำเลยนี่ พอดีเบิ่งเวลาแล้วมันได้เวลาแล้วก็เลยมาทักทายก่อน เพราะว่า อ่า นัด เอฟ ซี เพิ่นเอาไว้ว่า เพิ่นขอเวลา สามทุ่มเนาะ วันนี้มีคนขอว่า สามทุ่ม เต็มก็เลยว่า สองทุ่มกับกำลังจะ สามทุ่ม พี่เต็มจะขึ้นมาไล่นะ สวัสดี ห้าสิบเอ็ด ท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีจาก อ่า ช่อง P'TEM Channel นะคะ จากจังหวัดนครพนม อำเภอธาตุพนมนะคะ สวัสดีคุณพ่อด้วยนะคะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ที่เข้ามาหาพี่เต็มมื้อนี้ ไป <laughs> อยากหัวเนาะ อยากหัว คันเฮ็ดหยังแล้วมีแนวให้หัวโลด สวัสดีหกสิบสองท่านนะคะ ไปตลาดเนาะ ลืมว่าเพิ่นบ่ได้เอากระเป๋าเงินไป ไม่ได้ลืมหรอก แต่ว่า อันนี้ก็ยา มีแต่ยา อันนี้ยาลดน้ำมูก เขาให้ ไอ้ยาพารา มีแต่ยา ยาฆ่าเชื้อลดบวม สวัสดีเจ็ดสิบแปดท่านนะคะ สวัสดีค่ะ พอดีว่า วันนี้นัด นัด นัดขึ้นตอนเวลาสามทุ่ม ก็สามทุ่มพอดีแล้วล่ะคิดว่า เออเฮ้ยเฮ้ยเออโทรศัพท์ โทรศัพท์ โทรศัพท์จับแฟน โทรศัพท์จับแฟน สวัสดีเจ็ดสิบท่านนะคะ ดูไปแป๊บหนึ่งเนาะเมื่อกี้นี้ พอดีเว้ากับอ่า พี่ที่พาเพิ่นไปสอบมาเพิ่นไปลงสมัครสอบอีกแต่รอบเมื่อกี้นี้ก็บ่ได้เนาะพี่น้องจ๋ามีชื่อแต่ไม่มีสิทธิ์หั้นนะก็สู้ต่อไปเนาะพี่เต็มแฮ่งบ่มีสิทธิ์สอบเลยนะคะ อุ๊ยสวัสดีหนึ่งร้อยหกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณที่แวะเวียนเข้ามานะคะ มื้อนี้พี่เต็มยังบ่ได้เว้าสรุปชั่วโมงนะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่อ่าสนับสนุนพี่เต็มนะคะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้พี่เต็มเนาะวันนี้พี่เต็มได้ ยี่สิบ ชั่วโมงนะคะ ยี่สิบ ชั่วโมงที่เขาสรุปให้ก็คือวันที่เจ็ดเนาะเมื่อวานนี้ชั่วแต่แต่ชั่วโมงของเมื่อวานนี้พี่เต็มได้น้อยน้อยเมื่อวานนี้วันที่หยังวันที่สิบเอ็ดเนาะเมื่อวานนี้วันที่สิบเอ็ดแม่นบ่ถ้าจนฮอดมื้อที่เขาสรุปวันที่สิบเอ็ดพี่เต็มจะได้ชั่วโมงน้อยมากเลยในวันนั้นนะเพราะว่าหยัง <laughs> เพราะว่าเมื่อวานนี้ไลฟ์รู้สึกว่าไลฟ์สดแค่สองครั้งแล้วครั้งเออแค่สองครั้งเนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่าแล้วก็ไปบุญบ้าน ไปงานบุญบ้านไปอันนั่นหั้นนะไปงานบุญแล้วก็ยาวต่อจนตีหนึ่งฮอดเรือนเมื่อคืนนี้พี่น้องจ๋าตีหนึ่งถึงบ้านนะคะ คุณพ่อบอกว่าไปล้างหน้าเนครู อันนี้คือหมอคลีนให้แล้วนะคะ หมอคลีนให้แล้วก็สิเหลือแต่ตาสิเหลือแต่ตาที่ยังบ่ได้ทำความสะอาดนะคะ ก็จะเช็ดออก แล้วก็จะเอาน้ำเกลือเช็ด หมอบอกว่า คุณหมอบอกว่าบ่ให้ล้างหน้ามื้อนี้นะย้านมันติดเชื้อนะคะ หลายคนสิสงสัยว่าหน้าคือเป็นติดอันนั้นอันนี้ติดเต็มเลย เป็นอันนี้ เป็นปิดอ่ารูเข็มนะคะ พอดีว่า เขาเอิ้นอิหยังวะ อืม พี่เต็มก็เว้าบ่เป็น เป็นไปรักษาสิวหั้นนะ เขาเอิ้นว่าซับอะไรสักอย่างนี่แหละ เป็นแบบว่าใช้เข็มในการรักษาหลุมสิวก็คือสอดเข้าไปแล้วก็เซาะพังผืดให้หลุมมันตื้นขึ้นมา มันดีดตัวออกมา เว้าง่ายๆก็คือว่ามันดีดตัวออกมาเนาะ แล้วตรงที่อันนี้ก็คือตรงไหนที่เพิ่นปิดนี่คือเลือดมันออกเยอะก็คือว่ามันหลุมลึกอะนะเขาก็เลยปิด จ้ะประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋า อันนี้เว้าแบบจริงๆแล้วอ่ะพี่เต็มไม่ได้ตั้งใจที่จะไปทำหรอกนะพอดีแบบว่า มันมีปีที่แล้ว อุ้ยขอบคุณสำหรับหนึ่งไลค์นะคะ มันมีปีที่แล้วอ่ะ อ่า พี่เต็มไปนั่งอยู่ตรงร้านกาแฟตรง ตรงอันอิหยังเกาะขี้ชะมดในโรบินสันหั้นนะ เข้าเจ้าเลยมาขายของหั้นนะ สวัสดีคุณสุชาติ Channel สองนะคะ พี่เต็มขอ อ่า อันนี้เนี่ย สวัสดีทุกช่อง สวัสดีค่ะ พอดีว่า พี่เต็มไปนั่งกินกาแฟอยู่อันขี้ชะมดเนาะ เข้าเจ้าแบบมาโปรโมทจะมาเปิดอ่าคลินิกอยู่ที่โรบินสันอยู่ข้างบนตรงที่พี่เต็มไปวันนี้แหละ แต่พี่เต็มบ่ได้ถ่ายแล้วก็บ่ได้บ่ได้เก็บบรรยากาศอิหยังเลยในตอนนั้น แล้วก็ตอนเข้าห้องนี่เราไม่สามารถถ่ายได้เนาะ เขามันเป็นต้องห้ามหั้นนะ ก็เลยอันนี้ เขาก็เลยแบบว่ามาขายโปรโมชั่นให้หั้นนะ ณ ตอนนั้นก็คือ ณ ตอนนั้นตอนที่เขามาพี่เต็มไม่ได้เป็นสิวเลยนะตอนนั้นนะ ก็คือสิวหายเบิดแล้วก็บ่ได้มีรอยดำรอยอิหยังนะตอนนั้น ก็คือเป็นแค่หลุมสิวเราก็อยากให้หลุมสิวมันตื้นขึ้น ก็เลยจ่ายเงินไว้ พอเวลาผ่านไปมันหน้ามันเป็นสิวอีก พี่เจมก็เลยคิดง้อไป จนกว่าเขาโทรตามแล้วตามอีกตามแล้วตามอีก ก็เลยตัดสินใจไปทำซะให้มันแล้วๆเนาะพี่น้องจ๋า มันแล้วๆแล้วก็อย่าบัดที่นี่ วงการพวกแบบนี้เนาะ ถ้าเราเข้าไปแล้วเราต้องโดนเกลี้ยกล่อมแน่นอน เขาสิ เขาสิมีกลยุทธ์ของเขาแบบคนนี้กล่อมไม่สำเร็จเขาก็จะไปกระซิบไอ้คนนี้ พนักงานเขามาหลายคนหั้นนะพี่น้องจ๋า เขาก็จะให้คนนี้มาเว้าจั่งซี้จั่งซี้ มันเป็นคือการขายของแบบว่า ใครเชียร์ลูกค้าได้ ใครอันนั้นลูกค้าได้เจ้าก็ได้ค่าคอมค่าอิหยังจั่งซี้หั้นนะ บัดนี้พี่เต็มเข้าไปเนาะ อันนี้คือจ่ายเงินไว้แล้วสอง คือจ่ายเงินไว้แล้ว เบิดแล้ว ถ้าเฮ็ดครบแล้วก็คือจบ จะดีขึ้นไม่ดีขึ้นยังไงก็คือจบ เท่านั้นหั้นนะ พี่ชื่ออะไร สวัสดีคุณญาณพัฒน์วงกันหานะคะ พี่ชื่ออะไรคะ ชื่อพี่เต็มค่ะ สวัสดีจากช่อง P'TEM Channel นะคะ บัดที่นี่อ่าเขาก็บอกว่ารักษามันก็จะตื้นขึ้นแต่อยากให้มันแบบว่าเนียนไปเลยอ่าเขาก็จะมีอะไรนะเป็นคล้ายๆคอลลาเจนเป็นฉีดผิวค่ะนะแบบจิ้มไปด้วยฉีดยาเข้าไปด้วยแล้วมันก็จะไปแทนที่พังผืดที่มันเคยอยู่แล้วมันก็จะตื้นขึ้นมามันก็จะไปกระตุ้นคอลลาเจนเพิ่มคอลลาเจนอิหยังจั่งซี้หั้นนะเพิ่นก็ว่าว่ามันอยู่ที่เข็มละสองพันเพิ่นว่าเข็มละสองพันอ่าทั้งหมดน่าจะใช้อยู่ที่สามเข็มอันนี้คนคนแรกนะคะบัดนี้พอคนที่อันพี่เต็มก็บอกว่าไม่ว่าจะด้วยวิธีอะไรหรือว่าพี่จะทำเลเซอร์ต่อไหมเพิ่นว่าพี่เต็มก็เลยบอกว่าไม่ว่าจะด้วยวิธีใดหั้นนะพี่เต็มของดก่อนเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าหน้าเรายังเป็นสิวอยู่ก็คือไม่รับอีกหนึ่งก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะสวัสดีคุณสุริยาอัมพรนะคะสวัสดีค่ะทำงานเวลาบ่ค่อยมี <laughs> ทำงานเวลาบ่ค่อยมีไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรนะคะพรุ่งนี้พี่เต็มไหมคะอันไหนเนาะพรุ่งนี้พี่เต็มไหมคะบ่เข้าใจพิมพ์พิมพ์ตกไปเป็นบางคำหรือเปล่าคะเดี๋ยวพิมพ์เข้ามาใหม่นะคะอธิบายให้พี่เต็มใหม่พี่เต็มอ่านสองรอบแล้วก็ยังไม่เข้าใจพรุ่งนี้พี่เต็มไหมคะพรุ่งนี้หรือว่าเนี่ยหรือว่าเป็นการอันนี้บอกพรุ่งนี้ก็ยังพี่เต็มเหมือนเดิมวะ <laughs> อย่างซี่บอกวันนี้ก็เป็นพี่เต็มพรุ่งนี้ก็เป็นพี่เต็มจังซี่บอกนะพี่เต็มว่าฮอดไสแล้วบัดที่นี่อ่าคนแรกอ่ะก็บอกว่าเลเซอร์ไหมเลเซอร์ต่อไหมอันนี้พี่เต็มก็ว่าบ่ว่าสิคือปฏิญาณตนไว้แล้วว่าบ่ว่าเขาสิมาเว้าด้วยวิธีใดเขาก็จะปฏิเสธอย่างเดียวหนึ่งก็คือแบบเรื่องค่าใช้จ่ายด้วยมันมันเยอะเนาะแล้วก็สองก็คือว่าหน้าเรายังเป็นสิวอยู่จั่งซี้มันก็บ่เซาง่ายหั้นนะมันก็บ่เซาง่ายพี่เต็มอยากให้แบบว่ามันพร้อมกว่านี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปตั้งต้นทำใหม่หั้นนะคนที่สองมามาขายคอลลาเจนเข็มละสองพันเพิ่นว่าเข็มละสองพันอืมหรือพี่จะซื้อเป็นขวดถ้าซื้อเป็นขวดก็จะลดลงมาอยู่ที่ประมาณห้าพันเพิ่นว่าพี่เต็มก็ปฏิเสธอีกพี่เต็มก็บอกว่าไม่ว่าจะด้วยวิธีใดนะไม่ว่าจะอันนี้ใดก็ขอขอเอาไว้ก่อนพี่เต็มมาบ่อยอยู่พี่เต็มก็เลยว่าพี่เต็มมาบ่อยอยู่มามุกดาหารนี่มาบ่อยอยู่มามาโรบินสันนี่ก็มาบ่อยอยู่เดี๋ยวให้อ่าอันนี้พักตัวนี้ไปก่อนสักพักเดี๋ยวถ้าสนใจถ้าอะไรยังไงเดี๋ยวพี่เต็มจะเข้ามาทำเองเข้ามาใหม่พี่เต็มก็บอกอย่างนี้แหละสิบ่เว้าบอกว่าสนใจถ้าสนใจเสียพี่เต็มก็เลยบอกว่าถ้าพี่เต็มพร้อมแล้วพี่เต็มจะมาทำเองเลยเพราะว่าพี่เต็มก็รู้แล้วว่าคลินิกมันอยู่ตรงนี้อะไรยังไงนะพี่เต็มก็เลยว่าสิมันก็เลยบ่ตื้อบ่แม่นบ่ตื้อแล้วก็ให้น้องอ่าที่เป็น ขอโทษนะคะ ให้น้องที่เป็นกระเทยหั้นนะ เว้ากระเทยเลยเนาะ เพราะว่าอันเพิ่นก็ให้มาเว้าว่า เพิ่นก็เลยถามพี่อันพี่พี่อ่า พี่ให้โปรโมชั่นเขาเท่าไหร่นะ สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้ว สวัสดีคุณศศิธรนะคะ พี่ให้โปรโมชั่นอ่าพี่เขาเท่าไหร่เพิ่นถามอีกคนหนึ่งหั้นนะ ห้าพันเพิ่นว่า เอางี้ไหมพี่เพิ่นว่า อ่า ผมให้เหมาเหมา สามพันไปเลยเพิ่นว่าขอโทษค่ะเมื่อกี้พิมพ์ผิดพรุ่งนี้ พี่เต็มลงไหมคะ อ๋อ ลงค่ะ เหมือนเดิมนะคะ พี่เต็มจะไล่เวลาว่างนะคะ จะทักทายประมาณเช้า ตอนเช้าตอนที่ช่วงแบบว่าแต่งตัวไปเฮ็ดงานอิหยัง พี่เต็มก็สิแบบว่าแต่งตัวไปพร้อม แต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาไปพร้อม พร้อมที่จะไปทำงานหั้นนะ จะประมาณนั้นเนาะ แล้วก็ช่วงพักเที่ยงนะคะ แล้วก็ยามแลง เวลาก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาประมาณนี้เนาะ นั่นแหละ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะคะ พี่เต็มจะไลฟ์ประมาณนี้ พี่เต็มก็เลยปฏิเสธไป แต่ว่าหมอคนนี้ทำแตกต่างจากคน ขอตัวทำงานก่อนนะครับคนสวน ค่ะ สู้ๆนะคะ เราใช่จะงาม งามที่ใจ ทำงานก่อนนะครับ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่แวะเข้ามาหานะคะ ที่ยังไม่ลืมกันเนาะ เพิ่นถ้าจำบ่ผิดก็คือเพิ่นเฮ็ดงานขับรถหรือเปล่านะคะ สู้ๆกันแล้วกันนะคะ ค่ะ บางคน อ่า บางคนเป็นเวลานอน แต่บางคนก็ไม่ได้นอนนะคะ หลายอาชีพที่เวลาเพื่อนเขานอน แต่ก็ยังไม่ได้นอนแบบนี้นะคะ คือคนเรามีไม่เท่ากันนะคะ ทุกอย่างเลยบ่ว่าสิเป็นเงินทองพื้นฐานชีวิตครอบครัวอิหยังต่างๆ แม้กระทั่งเวลานะคะ ก็ยังมีไม่เท่ากันเนาะคนเรานะคะ จั่งใดก็สู้ต่อไปนะคะ สู้ๆต่อไปนะคะ หนูชื่อ ฮะ หนูชื่อเกรซนะคะ อ๋อ น้องเกรซเหรอ <laughs> บ่ได้นอนดอกครับ ขับทั้งคืนแข่งเวลา อ๋อ สู้ๆนะคะ มื้อนี้ไปส่งของไสน้อจ้ะ พอดีเพิ่นทักตอนพี่เต็มไปขอนแก่นเนาะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่แถวๆนั้นนะคะ ยังไงก็สู้ๆก็แล้วกันนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ก็คือพี่น้องมาให้กำลังใจเวลาพี่เต็มไลฟ์สดนะคะ พี่เต็มก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่ทำงานนะคะ ที่สู้ อ่า ในตอนนี้เนาะ ที่ทำงานอยู่นะคะ ที่ทำงานอยู่ตอนนี้พี่เต็มเว้าฮอดไสเว้าพื้นอันนี้เนาะ พี่เต็มก็ปฏิเสธไปหั้นนะ ก็คือ ก็คืออ่าคือมันรู้แหละว่ามันไม่อันนี้นะก็ปฏิเสธบัดนี้ยังบ่จบ <laughs> เสร็จภารกิจแล้วนะคะเสร็จภารกิจแล้วอ่าพี่เต็มก็เลยไปทำธุระต่อไปอันนั้นพอดีพี่สาวอันทักไปบอกว่าซื้อพวงมาลัยมาให้เด้อเพิ่นว่าอันตลาดราตรีมุกหั้นนะพี่เต็มเราไปมั่นใจอย่างดีไปแหละอันบ่มีเงินบ่มีเงินเพิ่นบ่ได้เอากระเป๋าไปไม่ได้เอากระเป๋าตังไปก็คือถ้าสมมุติว่าตำรวจตรวจหรืออิหยังนี่ก็คือบ่มีหยังเลยบ่มีใบขับขี่บ่มีอิหยังเลยก็คือไปจนฮอดมุกพี่น้องจ๋านั่นแหละไปจนถึงมุกก็คือไม่มีอะไรเลยเปิดกระเป๋าออกมาก็คือเมื่อวานนี้บ่ได้สะพายกระเป๋าใบนี้แต่ว่ามื้อนี้ถือกระเป๋าใบนี้ไปน่ะนึกว่ากระเป๋าตังค์อะมันอยู่ในกระเป๋าแต่ซึ่งเมื่อวานนี้เราเอาออกแล้วเราเอาไปใส่กระเป๋าอีกใบหนึ่งค่ะนะหนูไปแล้วนะคะพี่เต็มบายบายขอบคุณนะคะน้องเกรซขอบคุณมากค่ะนอนหลับฝันดีนะคะสำหรับค่ำคืนนี้เนาะน้องเกรซก็คือบ่ได้เอากระเป๋าเงินไปถ้าเขาตรวจหรืออิหยังขอบัตรประชาชนหรืออิหยังก็เป็นคนเถื่อนมื้อนี้ค่ะใบขับขี่ก็ไม่ได้เอาไปมั่นใจอย่างดีค่ะไปจนถึงมุกดาหารเนาะพี่น้องจ้า เสร็จแล้วโชคดีหยังว่าติอ่าพี่เต็มย้านอย่างหนึ่งก็คือว่าพวงมาลัยมันแค่สิบบาทยี่สิบบาทเท่านั้นย้านเขาบ่มีสแกนหั้นแหมพี่น้องจ๋าก็โชคดีอะไรพี่เต็มได้เหรียญโปรยทานอันเขาเจ้าบุญบ้านคำชะอีหั้นแหละเขาเจ้าฮุบใส่กระเป๋าให้พี่เต็มอืมเขาเจ้าฮุบใส่หั้นนะฮุบใส่กระเป๋าให้พี่เต็มพี่เต็มก็เลยได้อันเหรียญโปรยทานแบบว่าเขาอันบ้านพี่เต็มเอิ้นฝนหาแก้วแล้วเขาหว่านๆไปหั้นนะผู้เฒ่าเนาะเขาเจ้าก็รู้จักเราแบบเขามาเขาบ่เห็นเราเก็บนะเราก็บ่เก็บอยู่แล้วแหละเพราะว่าก็ให้อันเด็กน้อยให้หยังเพิ่นเก็บให้เพิ่นม่วนกันซะหั้นนะไทบ้านหั้นนะเราก็บ่ไปแย่งเพิ่นหั้นนะเสร็จแล้วอ่าพอดีได้เหรียญโปรยทานแล้วแกะออกมามันละมีเหรียญห้าสองอันแล้วมันก็มีเหรียญในรถอยู่แล้วหั้นนะมันก็มีเหรียญในรถอยู่แล้วก็เลยก็เลยอันนั้นก็เลยได้อันได้เงินซื้อพวงมาลัยแต่ว่าอันซื้อของอย่างอื่นถ้าเป็นอันหลายๆกว่าหั้นเราก็ยังสแกนได้พี่เต็มละย้านแบบว่าย้านแบบว่าอ่าเขาบ่มีสแกนหั้นนะก็หัวว่าซั้นเทิงไลฟ์สดเทิงอันนี้โอ๊ยเนาะก็เลยว่าชีวิตเมื่อวานนี้เพิ่นรถแบตเบิดมื้อนี้เพิ่นไปเพราะว่าอันบ่มีเงินจนว่าไปฮอดจนมุกไปฮอดมุกไปทั่วทีปไปหยังก็คือเปิดกระเป๋าออกมาอ้าวฉันไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาคืออะไรก็อยู่ในนั้นหมดถ้าอิหยังมาก็คือบ่มีหยังเลยเป็นคนเถื่อนเป็นคนไม่มีหลักฐานคันว่าเขาฆ่าหมกป่าก็บ่สามารถหาหลักฐานได้เด้อพี่น้องจ้าเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอันนี้ก็เป็นเป็นอุทาหรณ์เตือนใจนะคะเป็นแบบว่า ก่อนที่เราจะออกจากบ้านเนาะ ด้วยความว่าเป็นผู้หญิงหลายคนแหละ ที่แบบว่ากระเป๋าหลายใบนี่ พี่เต็มนี่บ่หลายใบเลยมีแค่ใบสองใบที่แบบสับเปลี่ยนกัน พี่เต็มสิมีกระเป๋าสะพายอันนั้นสะพายข้างที่แบบว่าเวลาไปเป็นงานเป็นหยังไปเที่ยวกลางคืนอะไรแบบนี้ เราก็ใช้ใบนั้นคือมันเล็กแล้วมันก็สามารถสะพายได้ตลอดเวลา แต่ส่วนมากแล้วถ้าพี่เต็มไปงานปกติไปงานกลางวันไปหม้องอื่นออกไปนอกสถานที่ พี่เต็มจะถือใบตัวที่อ่าพี่เต็มทำชื่อข้างหน้ากระเป๋าอ่ะ P'TEM Channel ทับหลายคนเห็นเวลาพี่เต็มถ่ายคลิปหรือว่าอ่าลงรูปพี่เต็มจะถือกระเป๋าใบนั้นตลอดนะ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ในนั้น แต่เมื่อวานนี้พี่เต็มก็ล้วงออกแค่กระเป๋าตังเอาไปใส่อันนี้ค่ะนะ แต่ของทุกอย่างก็ยังอยู่คือเก่า ทั้งขาตั้งกล้องอะไรก็ยังอยู่เหมือนเดิม พี่เต็มจะมีขาตั้งกล้องที่พับได้แต่ก็สามารถใส่กระเป๋าได้ค่ะนะ พี่เต็มก็เอาไปนำตลอด พออันนี้มาเมื่อนี้ฉันไม่ได้มีอะไรไปเลย แต่ฉันไปถึงมุกดาหารพี่น้องจ้า <laughs> โอ้ดีแต่ว่าบ่ไปไกลกว่าหันหันนะพี่น้องจ้าหันเดะไปฮอดมุกบ่มีกระเป๋าไปข้ามจังหวัดพี่น้องจ้าอืม <laughs> ไม่ได้เอากระเป๋าตังไปก็คือ มันไม่ได้สำคัญตรงที่ว่าไม่มีกระเป๋าตังบ่มีเงินในกระเป๋าดอก มันสำคัญตรงว่าใบขับขี่อิหยังก็บ่มีแล้วไปตัวเปล่าๆเพิ่นไปแบบมั่นใจพี่น้องจ้าอืมไปแบบไม่มีใบขับขี่ <laughs> ยี่สิบนาทีแล้วก็ยังมีสองท่านที่อยู่กับพี่เต็มเนาะ ขอบคุณมากๆกันละกันนะคะอ้าหนูถามหน่อยค่ะพี่เต็ม เมื่อกี้หนูลืมถามพี่เต็มอยู่จังหวัดอะไรคะ พี่เต็มอยู่นครพนมนะคะ ใช่น้องเกดที่ทำช่องกินหรือเปล่าเอ่ยแม่นคนเดียวกันบ่เนาะที่เพิ่นทักเฟซมา ใช่ไหมคะ เดี๋ยวพี่เต็มดูก่อนนะ ใช่คนเดียวกันไหม หรือว่าบ่แม่นบ่หรือจั่งใด เพิ่นมีแบบไม่เพราะแบบบางคนน่ะ อ๋อไม่ใช่เนาะคนละคน เพราะว่าไม่ใช่อะไรนะคะอ่าพี่เต็มย่านเป็นคนเดียวกันกับอันที่เพิ่นทำช่อง YouTube แล้วเพิ่นเพิ่นเคยทักมาหาพี่เต็มทาง Facebook หั้นนะบ่บ่แม่นนะคะ เป็นคนละคนเนาะพี่เต็มจำผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าบางคนอ่ะเพิ่นมีอ่า account ที่เป็นช่อง แล้วก็มี account สำรองที่ไว้ทักทายคนอื่นอย่างประมาณนี้นะพี่เต็มเห็นหลายคนแล้วนะคะ พี่เต็มก็เลยย้านแบบว่า เป็นคนเดียวกันหรือเปล่าย้านแบบว่าจำจำน้องบ่ได้อหย่างประมาณนี้นะพี่เต็มก็เลยขออนุญาตถามนะคะ พี่เต็มอยู่จังหวัดนครพนมนะคะ พี่เต็มก็จะไปอาบน้ำแล้วล่ะ เพราะว่ามันดึกแล้วนะพี่น้องจ๋าขอบคุณสี่ท่านที่อยู่กับพี่เต็มนะคะ เอาเป็นว่าให้ทุกคนเข้านอนกันละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ผ่านเข้ามาในวันนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่กับพี่เต็มในตอนนี้ ขอบคุณสำหรับหนึ่งไลค์นะคะ ขอบคุณอ่า ทุกๆคอมเมนต์นะคะ เว้าหยังบ่ออก เอ๊ะ ก่อนสิไปสิให้เบิ่งอันนี้ เหรียญโปรยทาน คุมื้อนี้เขาเจ้าเฮ็ดน่ารักเนาะ ทำได้น่ารักมาก เป็นซองขนมหั้นนะ นี่ นี่นี่ อันนี้สิเห็นได้ชัด สิรู้เลย สิรู้เลย ขนมอันซีเรียลหั้นนะ นี่ อันนี้คือเป็นเหรียญโปรยทานได้นี่ อันนี้นะเขาเจ้าฮุบใส่กระเป๋าให้พี่เต็ม นี่ เป็นอันซีเรียลหั้นนะ นี่ น่ารัก น่ารักเขาเจ้าเอาใส่ บ่รู้ว่า แต่บางอันก็เพิ่นใส่เหรียญสิบก็มีเด้พี่น้องจ๋า ใส่เหรียญสิบ เหรียญห้า เหรียญสิบก็มีนะคะ ไม่ใช่แต่เหรียญบาท แต่ก่อนจะเป็นแต่เหรียญบาทเนาะ มาแล้วก็แกะให้เบิ่งก่อนก่อนสิไป อันนี้เป็นเหรียญบาท อันนี้ก็เป็นเหรียญบาท มันน่ารักนะ น่ารักพี่เต็มก็เลยเอาไว้ เพราะว่า ไปก่อนนะคะ พี่เต็ม พี่เต็มนอนกี่โมงคะ กำลังจะอาบน้ำนอนแล้วค่ะ น้องเกรซ เดี๋ยวพี่เต็มก็จะไปอาบน้ำมานอนแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีก็แล้วกันนะคะ นอนก่อนพี่เต็มนะคะ พรุ่งนี้วันทำงานนะคะ ให้ทุกคนพักผ่อนเนาะ นี่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ นี่ อันนี้มีแต่เหรียญบาท แต่ว่าที่ตอนอยู่ตลาดพี่เต็มโชคดีที่มันเป็นเหรียญห้าเนาะ นะพี่เต็มก็จะไปอาบน้ำแล้วก็ทำความสะอาดหน้า ก็คือมื้อนี้หมอห้ามล้างหน้าเด้อมื้อนี้ หมอห้ามล้างหน้านะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะ หลายคนสิเข้ามา อ้าว คือติดหน้าเฮ็ดลายๆ เพราะว่าเอาเป็นว่าสำหรับไลฟ์นี้นะคะ พี่เต็มก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่เต็มนะคะ ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ ขอบคุณทุกๆไลฟ์ ขอบคุณทุกๆการรับชมไม่ว่าจะเป็นทางคลิปวิดีโอและการไลฟ์สดนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ พี่เต็มขอส่งทุกคนเข้านอน ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย